กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ คือวันนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ID หลักของผมนะ ก็มาถึงเวล29แล้วนะครับผม 3 วันนะ ย้ำว่าเล่นมาแค่ 3 วันนะครับ คือตอนนี้ก็ จะมาเปิดตัวละครนะครับ เพราะว่าผมเปิดตัวละครไปเยอะมาก หมดไปหลายหมื่น เพชรมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ตัวอะไรเลย ก็ได้มาแค่ ชะเอม แล้วก็เอสเปรสโซ่ แล้วก็ นมเนี่ยเพิ่งได้เมื่อคืนนะครับ นมเพิ่งได้เมื่อคืน เฮ้ย เมื่อเช้าดิ นมเพิ่งได้เมื่อเช้านะครับ เนี่ยรสนม ก็อันนี้ก็สเต็กก็ใส่แบบท็อปปิ้งนะครับผม ท็อปปิ้งก็คือ rune นั่นเอง ท็อปปิ้งก็มาที่ผมใส่เป็น เขาเรียกว่าอะไร ป้องกันนะครับผม พลังป้องกันนะ ก็คืออัพ9เต็มหมดแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็เป็น2ดาวนะ ใช้ว่า2ดาวนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ถามว่าเก่งไหม ผมไปถึงด่าน นี่นะ ไปถึงด่าน6ทับสุดท้ายอ่ะ6ทับเท่าไหร่อ่ะ เนี่ย6สุดท้ายเลยนะครับผมติดตรงนี้นะ กดที่อะไรเอ่ย เนี่ย ผมติดที่6/28นะครับผม แค่3ดาวนะครับ ถ้าผมได้3ดาว ผมจะได้เพชรอีก700นะครับ แต่ซึ่งตอนนี้ผมตีไม่ผ่าน ผมตีไป4รอบครับ ไม่ผ่าน แต่ด่านอื่นก็คือ3ดาว 3ดาวหมดนะครับผม ก็เหลือติดแค่ด่านนี้นะครับ ไม่ผ่านจริงๆนะครับ ไม่ไหวผมก็เลยแบบ ตอนแรกว่าจะเก็บเพชรสัก 12,000 แต่มันไม่ได้ครับ มันไม่ได้ ก็เลยแบบว่า อ่ะ เปิดตัวละครดีกว่า ไหนๆก็พูดมามากแล้วนะครับ ก็ขอเปิดตัวละครเลยแล้วกัน เดี๋ยวอัพตัวนี้ทิ้งไว้ก่อน โอเค แล้วก็มาสุ่มตัวละครกันนะครับ ว่าเราจะได้อะไรนะ สุ่มตัวนี้ไปก่อนเลยแล้วกัน มาดิ ต้อง โอ้โห ไม่มาว่ะ ไม่เป็นไร เอ้ย มาแล้ว ฮัลโหล วู้ epic นะครับผม epic มาแล้วครับ สมบัติ epic ไปดูสมบัติตรงไหนวะ <laughs> ไม่รู้นะครับ epic ออกมาแล้วเราก็เปิดเลยนะครับผม นี่ จัดไปครับ เปิดไปเลยนะครับ ผมจะเปิดตัวนี้แค่ 9,000 เพชรนะครับผม epic มาว่ะ ตัวไหนครับ ตัวไหน ฮัลโหล epic มา โอ้ ตัวเดียว โอ้ ตัวเดียวเองอะ ตัวไหนอะ อันนี้เป็นตัวธรรมดานะครับผม ตัวนี้ปะ epic เว้ย ตัวไหนวะ ไอ้เขียว หมุนไพ่มา ฉันมาจากไหนกันนะ ใครวะ โอ้โห แม่เสือน้อย ไม่เอา โอ้ยรถนม โอเคนะครับ epic ออกมาแล้วนะครับผม ตัวหนึ่ง ขอ epic สัก5ตัวอะ โอ้โห ไม่มาว่ะ epic ไม่มารอบนี้ ปรับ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 เขาให้ epic ต้องมาแล้วจังหวะนี้ โอ้ย epic ไม่มาเนี่ย เห็นไหมเกลือทุกคน โอ้ไอดีหลักโคตรเกลือเลย คือแบบ เกลือแห้งเอาแบบ โอ้โห แห้งอ่ะ แห้งอ่ะ บอกเลยว่าแห้งอ่ะ แห้งมาก โอ้ยเกลือแห้งเอา เกลือแบบสุดๆอ่ะ สุดจะเกลือ ไม่รู้จะเกลือไปถึงไหนนะครับ ไหนๆก็ เอาไงดี ตัวละครไม่มีตัวดีเล่น ตัวหลังไม่มีเลยนะครับ เอาไงดีอะ สมบัติก็แค่เวล1เอง เอาไงดีวะ สมบัติเวล1อันนี้ทำอะไรได้ อันนี้ไร้เทียมทาน 2.773 วินาที ไร้เทียมทาน อมตะเหรอ จากเมื่อป้องกัน แค่1วิเหรอ คือตัวละ1วิเหรอ หรือว่าใช้ได้ครั้งเดียว หรือยังไง เพราะว่าตัวนี้ใช้ได้ครั้งเดียว 1ตัว นี่ก็1ตัวเหมือนกันนะ สมบัติมีอะไรบ้างนะ หรือว่าเราจะเก็บไว้เปิดตัวละคร แต่ตัวละครเราไม่มีไง ตอนนี้เข้าใจปะ ตัวละครเราแบบ ไม่ไหวอะ สู้ใครไม่ได้เลยอะ เอาไงดี เวลก็ไม่ได้อีก โห ทำไมไม่ได้ชิ้นส่วนของอันนี้บ้างวะ นี่ หรือจะเอาทับทิม ทับทิม เพราะว่าทับทิมดีนะ แต่เห็นคนเขาเล่นตัวนี้อ่ะ ไม่ได้ชิ้นส่วนเลยนะครับ สักอันนะครับ สักตัวไม่มีเลย ก็ ยังไงดีวะ โห epic ตัวเดียวเอง epic มาแค่ตัวเดียวเอง โอ้โห เดี๋ยวขอไปเอาตัวนี้ก่อนนะครับ ไปดูที่กิจกรรมนะครับ ไหนว่าอันนี้ไง สมมุติว่าเราใส่ตัวนั้นใช่ป่ะ เดี๋ยวอยากได้เศษอีกสัก5อัน ทำไง รถไฟเหรอ รถไฟตอนนี้กี่ครั้งแล้วอะ 4,000 คะแนน 4,000 คะแนนกับรถไฟนะครับ 4,000 คะแนน ตอนนี้คะแนนการตกแต่งเราเท่าไหร่ การตกแต่งนะครับ ตกแต่งเรา 1,300 โอ้โห อย่างน้อยอ่ะ โอ้น้อยมาก เอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีวะ มาดูรถไฟก่อนแล้วกัน โอ้ พลั่ว เก็บตัวนี้ก่อนแล้วกัน 3 วันนะครับ ID นี้ 3 วันนะทุกคน เอาไงดีวะ ขาดเพชรอยู่ 700 เอาเป็นว่าเปิดตัวแล้วกันนะ แต่ก็ เราเปิดสัก10 อันน่ะ 10 อันแล้วเปิดทีละตัวดีปะ สุ่ม10 ครั้ง มีเพิ่มอัตราไหม 10 ครั้งคือเพิ่มอัตราตัวนี้นะครับ <coughs> เอาไงดี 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 ตัวเดียว ทีละตัวไหม อันนี้ไม่เพิ่มอะไรเลยนะครับ เอาเพิ่มอัตราที่จะได้เอสเปรสโซ่แล้วกันนะครับ เอสเปรสโซ่ โอเค ขอให้ผ่าน เอ้ย มันตี9นี่หว่า ไม่ได้ เราไม่มีตัวนั้น โอ้โห นี่ก็ไม่มี ไม่มีเศษน่องไก่เลยนะครับ ถ้าได้เศษน่องไก่จะตีอยู่ เอาเพิ่มอัตราก็ได้ ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ แต่ว่าตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นะครับ ตอนนี้ ตีอะไรก็ไม่ได้ โอเค มันก็มาเปิดให้ทุกคนดูแค่นี้นะครับ ว่าวันที่3ผมได้อะไรบ้างนะครับ ลืมบอกไป เห็นเงินผมไหมครับ 480,000 ได้มาจากอะไร รู้ไหมครับ ได้มาจากการส่ง ของขวัญนะครับ ส่งของขวัญล้วนๆเลยครับ ครั้งละ10,000 ครั้งละ 12,000 เงี้ย ครั้งละ 4,000 5,000 เงี้ย ก็ต้องอัพพวกไอ้บ้านที่ผลิตพวกนี้นะครับ เยอะๆ แล้วเราก็เลื่อนหาอันที่มันแบบแพงๆอะครับ โอเค พวกนี้ก็ต้องสร้างไว้นะครับผม รอมาเก็บเอานะ เช่นตอนนี้เดี๋ยวผมไปให้ดู เอ้ย หมดละ นมหมดละ โอเคนะครับ นมหมดก็ไม่เป็นไร เราค่อยมาสร้างนมใหม่นะครับ เอ้ย น้ำแข็ง เขาเรียกน้ำแข็ง ไม่ใช่นม ป่ะ เอ้ย นี่ ดูเลยครับ ที่ผมจะส่งได้มี 6,000 มี 5,000 4,000 อะไรเงี้ย ส่วน นี้ผมก็รีทิ้งไปเลยนะฮะ <laughs> อยากอัพตัวนั้นแต่อัพไม่ได้ อยากอัพบ้านอัพได้นะครับ แต่ผมยังไม่อัพนะฮะ เก็บไว้ก่อนนะ ตอนนี้ก็เวล5นะครับ อัพขึ้นเวล6นะ แต่ยังไม่อัพ โอเค รูน อ๋อ ท็อปปิ้งมีอะไรบ้างนะครับ ก็ ท็อปปิ้งตัวนี้จะเป็นใส่เป็น เวล2นะครับ ใส่เวล2 เวล3ก็ได้มาแล้วนะครับ อันนึง ที่ว่าจะตีบวกแต่ยังไม่ตีเพราะว่าไอ หินตีบวกผมไม่ค่อยมีนะครับ ผมขายทิ้งไปหลายรอบมากนะครับตัวนี้ ซึ่งตอนนี้คืออัพตัวละครไม่ทันนะครับ <laughs> หลักๆเลยคืออัพตัวละครไม่ทัน ตัวนี้ก็ damage 3,000 นี่ damage 5,000 damage 3,000 ยังไม่มีตัวมาแทนเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็มาเปิดตัวละครให้ดูแค่นี้นะครับผม เพราะว่ามันเกลือ จะเก็บเพชรเหรอ เก็บเพชรไว้เปิดตัวละครใช่ไหม โอ้ย ไม่อยากจะลังเลเว้ย เปิดไปเลย นี่ เปิดเลยนะครับทุกคน ไม่ได้อะไรหรอก ถ้าแบบนั้น เนี่ย มา เปิดไปโหลด ได้อยู่ประมาณ 5-6 ครั้งนะครับ เนี่ย ถ้าแบบนี้มันไม่ออกนะครับ ก็กดเลื่อนไป ไหลเป็นน้ำเลยเพชรผมอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ตัวนะครับ เอ้ย มา1ชิ้นแล้วเว้ย มา1ชิ้นละ เฮ้ย epic ออกอ๋อรู้ เฮ้ยปิดตาปิดตา ปึ๊บตัวไหนออก ตัวไหนออกทุกคนเอ้ยโอ้โหตัวนี้ออก ออกมาทำไมวะ ออกมาทำไม โอ้โหขอตัวอื่นหน่อยก็ไม่ได้ ออกมาทำไมเอสเปรสโซ่ โอ้โห ออกมาทำไมวะ ฉันไม่อยากได้แกหรอก โอ้ยหมดแล้วยัง หมดยัง เหลืออีก2ครั้งนะครับ เอสเปรสโซ่ออกเฮ้ยโอ้โหไม่ออกโอเคครั้งสุดท้าย โอ้ย หนหวยไป โอ้ไม่มีตัวไหนออกเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะซื้อสมุนไพรมาเป็นตัวสุดท้ายละ จะซื้อก็มันมี1ชิ้นแล้วใช่ไหม บวกนี้13เป็น14ขาดอีก6โอ้โห ผมกลัวผมเปิดได้ก่อนไง ถ้าผมเปิดได้ก่อนผมก็ไม่ต้องมาซื้อไง เข้าใจปะ เก็บเพชรก็ไม่ได้ละตัวละครก็ไม่มี แล้วจะผ่านด่านยังไงวะเนี่ย โอ้โห โคตรจะยากเลย จะผ่านด่านยังไงวะเนี่ย6ตัว ขาดอยู่6ตัวตอนนั้นซื้อได้4ป่ะ ไหนไปดูสิ ไปที่อารีนา มาดูคะแนนตรงนี้สิ นี่นะครับ400ได้2 800ได้4เนี่ยมันได้4อะฮัลโหล มันขาดไป2ตัวเอง2ชิ้นนะครับ เอาไงดี ตีไปเลยแล้วกัน สวยละตีไปละ ก็จะตีให้ทุกคนดูนะครับ 5,000 นะฮะ ตูม ต้องตี3ครั้งอ่ะกว่าจะตายโอ้เขาอึดอยู่นะ เดี๋ยวจะตีทุกคนดูอีกเกมหนึ่งนะครับ สะสมเหรียญ เพื่อไปซื้อตัวละครโอ้โหนี่ผมเปิดมาประมาณ 70,000 แล้วอ่ะ 70,000 เพชรอ่ะ ดูอีพิกที่ผมได้ดิ5ตัว นะฮะ เดี๋ยวผมจะตีแบบคะแนนสูสีหรือคะแนนแบบมากกว่าผมนิดนึงนะครับเดี๋ยวตีให้ดู มีไหม เดี๋ยวเจอนี่ตัวนี้เลยครับ 30,000 คะแนน 30,000 นะ อู้กดผิดจบแล้ว ไม่เป็นไรครับเอาไปเลย มาลองกันเลยนะครับคะแนนห่างกันตั้งพันกว่า ตุ้ม นี่ฮะทุกคนดู ผมยังอยู่ที่ 98% เลยนะคะแนนเขา 30,000 นะครับ เพราะผม 29,000 นะ คิดแค่นั้นนะครับ คิดอะไรเยอะ ตีให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เอาคะแนนแบบเลยผมนิดนึงก็ได้ นี่คือท็อปปิ้งไม่เต็มนะครับท็อปปิ้งไม่เต็มเลยนะท็อปปิ้งแบบขาดไปหลายตัวเลยนะครับตัวนี้แล้วกันนะฮะ เอาเขามีฮิวเว้ย ฮิวเยอะด้วย เฮ้อ ไม่เอาอะ เขาโหดเกินเนี่ยของเขาโหดมาก โอเวล29ไม่ไหวปะ เขาโหดจัด โหดเกินป้องกัน ขอดูใหม่สิ 29,000 29,000หรอ เฮ้ยน้อยไป 35,000 45,000 65,000 ตัว 60,000 ยังไม่ตีผมเลยอะดูดิ 39 42 27 25 28 28เอานี้แล้วกันทุกคน รู้สึกว่าเขาห้าวมากเขามาตีผมตีชนะผมด้วย ผมกดไปอีกแล้วอะผมลืมเปลี่ยนสมบัติ ไป ผมโดนลดก่อนเลย โอ้โหเขาโหดจริง เนี่ยตัวฮิวเขาดีมากเลย โอ้ยแพ้แล้วครับดูก็รู้เลย เขามี Dark Slider Dark Shocker เอ้ย Dark Choco นะครับ ก็แพ้มันเรียบร้อยนะครับผมโอเค ไม่เป็นไรสรุปคือวันนี้มาเปิดตัวละครแล้วไม่ได้เลยนะครับ เฮ้ย เปิดไปเท่าไหร่ 11,000 เพชรนะครับผม ร้องไห้ดีไหมนี่เนี่ย refresh เลยแล้วกัน เฮ้ย refresh ได้ก็ตีเลยสิรออะไร ตีได้อันเดียวนะครับ <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้ดูเลเวลเขา20แต่ตอนนี้เลเวลเขา30กว่าทุกคน หรือผมตีผิดคนวะ เราดูคะแนนเขาดีๆนะครับผม ไม่ใช่คะแนนดิเขาเรียกพลังโจมตีเนาะ ของเขาแบบสูงมากอะเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ของเขาเป็นตัวละครเวล31เลยนะทุกคนทับทิมอะ เวล31อะ คิดดูดิ ผมชนะเฉยอะ เดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะ ใช่หรือเปล่าที่ผมเห็นเมื่อกี้นะ ใช่ทุกคนดูดิ เลเวลทับทิมเขา31เลเวลตัวฮิวเขา32แต่ตัวหน้าเขาไม่มีไง โอ้โหยังโหดอะครับ เวลเขาสูงมากเลยนะ ตอนนี้อันดับผมก็อยู่ที่ 160,000นะครับ คะแนนยัง 20,000 กว่าเลยพลังมี 20,000 กว่า ไอ เพชรก็หมดละโอเค ก็วันนี้ก็มาเกลือให้ทุกคนดู นะครับ ก็ฝากตบไลค์ตบแชร์คนละ1ไลค์นะครับคลิปนี้ขอแค่3ไลค์นะครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบาย